พี่น้องครับเราต้องสร้างใจของเราก่อนที่เราจะสร้างงานครับตอนนี้เนหะมีย์มาถึงเยรูซาเล็มแล้วเขาสร้างใจก่อนก่อนที่จะไปสร้างงานนะครับ
CGN Thai.
พบกับผมครับกนก ลีฬหเกรียงไกรครับในรายการ Living Life ในเช้าวันนี้นะครับเช้านี้เราจะมีโอกาสมาดูในพระคัมภีร์ในเนหะมีย์ต่อเนื่องในบทที่สองข้อ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบ ครับ
เนหะมีย์บทที่สอง ข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบ
ข้าพเจ้ามาถึงเยรูซาเล็มและพักอยู่ที่นั่นสามวัน แล้วข้าพเจ้าลุกขึ้นในเวลากลางคืน คือข้าพเจ้ากับชายบางคนที่อยู่กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้บอกให้ใครทราบ เรื่องที่พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงดลใจให้ข้าพเจ้าทำเพื่อเยรูซาเล็ม ข้าพเจ้าไม่ได้นำสัตว์อื่นไปกับข้าพเจ้า นอกจากสัตว์ที่ข้าพเจ้าขี่อยู่ ในเวลากลางคืน ข้าพเจ้าออกไปทางประตูหุบเขาถึงบ่อสุนัขจิ้งจอก และถึงประตูกองขยะ และข้าพเจ้าได้ตรวจดูกำแพงเยรูซาเล็มที่พัง และบรรดาประตูเมืองที่ถูกไฟทำลาย แล้วข้าพเจ้าก็ผ่านต่อไปยังประตูน้ำพุถึงสระหลวง แต่ไม่มีที่ที่จะให้สัตว์ซึ่งข้าพเจ้าขี่อยู่ผ่านไปได้ แล้วข้าพเจ้าขึ้นไปในเวลากลางคืนทางหุบเขา และตรวจดูกำแพง แล้วย้อนกลับมาเข้าทางประตูหุบเขากลับไปที่เดิม ส่วนพวกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทราบว่าข้าพเจ้าไปไหน หรือทำอะไร และข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้บอกพวกยิว พวกปุโรหิต พวกขุนนาง พวกเจ้าหน้าที่ และคนอื่นๆที่จะทำงาน ต่อมาข้าพเจ้าพูดกับพวกเขาว่า พวกท่านได้เห็นแล้วว่า เราตกอยู่ในความลำบาก เยรูซาเล็มก็ปรักหักพังลง และบรรดาประตูเมืองก็ถูกไฟไหม้ มาเถิด ให้เราสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้น เพื่อเราจะไม่ต้องอับอายขายหน้าอีกต่อไป แล้วข้าพเจ้าบอกพวกเขาถึงการที่พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าเพื่อให้เกิดผลดี ทั้งพระดำรัสซึ่งพระราชาตรัสกับข้าพเจ้า และพวกเขาพูดว่า ให้เราลุกขึ้นสร้างเถิด เขาก็ลงมือทำการดีนั้นอย่างขันแข็ง แต่เมื่อสันบารัต คนโฮโรนาอิม และโทบีอาข้าราชการ คนอัมโมน กับเกเชมชาวอาหรับทราบเรื่อง พวกเขาเยาะเย้ยและดูถูกเรา พูดว่า พวกเจ้าทำอะไรกันนี่ พวกเจ้ากำลังกบฏต่อพระราชาหรือ แล้วข้าพเจ้าตอบพวกเขาว่า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงให้เราทำสำเร็จ และพวกเราผู้รับใช้ของพระองค์จะลุกขึ้นสร้าง แต่พวกท่านไม่มีส่วน หรือสิทธิ หรืออนุสรณ์ใดในเยรูซาเล็ม
งานหลายครั้งเนี่ยต้องเริ่มต้นที่หัวใจครับไม่ได้เริ่มต้นที่งานเนหะมีย์เริ่มต้นที่หัวใจของคนก่อนเขาใช้ใจสร้างใจก่อนที่จะเริ่มต้นสร้างงานนะเราจะพบว่าเนหะมีย์นี่เป็นนักบริหารที่ดีนะฮะเขาทำงานเสร็จอย่างรวดเร็วกำแพงเสร็จในห้าสิบสองวันแต่ว่าก่อนที่เริ่มต้นเนี่ยเขาสร้างหัวใจให้คนพร้อมก่อนให้คนร่วมใจกันก่อนนะครับเราพบว่าตอนนี้เนหะมีย์เขาเป็นคนที่เข้าไปสำรวจครับเขาก็สร้างสร้างใจทีมงานชัดเจนนะฮะอันที่หนึ่งคือเขาเนี่ยสรุปตัวเองก่อนว่าการที่เขากลับมาเยรูซาเล็มหนเนี่ยเขาตั้งใจทำอะไรกันแน่นะเขาก็ ไปสำรวจตัวเองประเมินประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเองนะขี่สัตว์ไปนะตอนนี้ก็ไม่ได้บอกสัตว์อะไรอาจจะเป็นวัวหรืออาจจะเป็นม้านี่ก็ไม่แน่ใจนะก็คือขี่สัตว์ไปแล้วก็ไปดูรอบๆที่แต่ละที่ในบทที่สองข้อสิบสามข้อสิบห้าเนี่ยก็พูดถึงสถานที่เช่นประตูหุบเขาบ่อสุนัขจิ้งจอกประตูกองขยะตรวจดูกำแพงเยรูซาเล็มที่พัง และประตูเมืองที่ถูกไฟไหม้แล้วก็ต่อไปยังประตูน้ำพุถึงสระหลวง แล้วก็กลับมาทางประตูหุบเขากลับไปที่เดิมนั่นก็คือขี่วนดูรอบๆว่า ตอนนี้ลักษณะงานน่ะคืออะไร อะไรเป็นสิ่งที่จำเป็น ในการทำให้เยรูซาเล็มมีความมั่นคงก็เพราะว่าเป็นเรื่องกำแพงเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องจัดการให้ชัดเจนกลับมาซ่อมให้ได้เหมือนเดิมเขาก็พยายามสรุปว่าเขาตั้งใจทำอะไรไปดูให้หมดโดยที่ยังยังไม่ได้พาใครไปนะไปเองเลยนะไปดูให้หมดเลยจนกระทั่งรู้มั่นใจละว่านี่คือภารกิจของตัวเองละคือต้องชัดเจนว่าต้องทำอะไรละนะฮะอันที่สองเราพบว่าเขาสื่อสารความตั้งใจ นะครับเขาสื่อสารความตั้งใจหรือเป็นภารกิจเนี่ยนะสื่อสารภารกิจได้อย่างชัดเจนมากนะครับ เขาสื่อในความรู้สึกร่วมด้วยนะฮะคือใช้คำว่าเรานะก็ไม่ได้ใช้ความรู้สึกแบบสั่งนะว่าข้าพเจ้าคิดอย่างนี้เขาใช้คำว่าเรานะใช้คำว่าเราแล้วก็ในคำว่าเราเนี่ยเราก็เห็นว่ามีในนี้อธิบายความว่าเป็นปุโรหิตขุนนางเจ้าหน้าที่ประชาชน คนอื่นๆที่จะทำงานก็คือทั้งหมดแล้วตัวเขาเองนั่นคือคือเราเขาให้ความรู้สึกร่วมในการสื่อสารนะฮะว่าภารกิจเนี้ยเป็นภารกิจของเราทุกคนนะไม่ได้เป็นภารกิจของเนหะมีย์คนเดียวหรือว่าบางคนเท่านั้นเราทุกคน เขาก็พูดแบบเห็นภาพด้วยนะเขาก็อธิบายบอกว่าเยรูซาเล็มก็ปรักหักพังลงและบรรดาประตูเมืองก็ถูกไฟไหม้นะก็พูด พูดจนคนเห็นภาพเลยนะคนก็อยู่นั้นอยู่แล้วเขาพอพูดปั๊บเข้าใจเลยนะนะเวลาที่เราสื่อสารภาระภาระใจหลายครั้งเนี่ยพูดได้เห็นภาพนะว่าเออมันเป็นยังไงนะต้อง visualize นะสร้างภาพให้คนเห็นด้วยในหัวใจเขาแล้วตอนนั้นเนหะมีย์ก็พูดปั๊บเนี่ยคนเห็นด้วยตาเลยว่าเออจริง ที่ตอนนี้เยรูซาเล็มมีปัญหาเรื่องกำแพงปรักหักพังแล้วก็ต้องซ่อมประตูอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เนหะมีย์ก็พูดชัดเจนในเรื่องภารกิจนะเนหะมีย์บอกว่าให้เราสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้นเห็นไหมเขา พูดชัดเจนว่า ต้องการจะทำอะไรนะมีดีมานด์ชัดเจน ว่าเรา ทำภารกิจนี้กันครับเรามาสร้างกำแพง เยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่กันนะครับเห็นไหมว่ากำแพงพังลงละทุกอย่างปรักหักพังประตูเมืองก็ถูกไฟไหม้อ่ะเรามาสร้างกำแพงกันดีกว่านะก็ชี้ให้เห็นมีปัญหาแล้วก็ชี้ให้เห็นภารกิจที่ชัดเจนนะฮะแล้วเนหะมีย์ก็ใช้คำว่ามาเถิดนะฮะเป็นการเชิญชวนนะครับเขาไม่ได้สั่งนะฮะจริงเขามีสิทธิอำนาจในการสั่งนะเป็นผู้ว่าราชการเมืองเยรูซาเล็มสามารถสั่งได้นะแต่เขาก็ไม่สั่งเขาใช้คำว่า มาเถิดนะเป็นคำคำเชิญชวน แล้วก็สร้างความมั่นใจด้วยนะก็คือว่าเขาบอกว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเนหะมีย์นะก็สร้างความมั่นใจงั้นเวลาที่เนหะมีย์สื่อสารภารกิจเนี่ย นะเขาสื่อสารด้วยความรู้สึกว่ามีส่วนร่วมสื่อสารให้เห็นภาพสื่อสารให้เห็นถึงปัญหาถ้าเกิดว่า ไม่ได้สร้างกำแพงจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็สื่อสารในลักษณะของการเชิญชวนแล้วก็ตบท้ายด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้า สถิตอยู่ด้วยในภารกิจนี้อย่างแน่นอนนะฮะอันที่สามเราพบว่าเอ่อเราเห็นผลการสื่อสารที่ดีนะฮะนะผลก็คือว่า ก็คือว่าทุกคนก็พูดกันเองนะบอกว่าให้เราลุกขึ้นสร้างกำแพงกันเถิดนะครับ แล้วก็ลงมือทำการนี้อย่าง ขยันขันแข็งเลยนะฮะเห็นไหมพี่น้องเวลาที่เรา มีภารกิจภาระใจความรู้สึกบางอย่างอยากจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีการสร้างใจสำคัญมากเหมือนกันนะครับนะเราจะรู้งานหลายอย่างต้องทำอะไรทำอะไรแต่ว่างานหลายอย่างเกิดขึ้นมาจากการทำงานเป็นทีมทั้งนั้นเลยงานไม่สามารถเกิดขึ้นจากตัวเราคนเดียวจบลงคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวคนเดียวเพียวๆเนี่ยไม่ค่อยมีฮะส่วนใหญ่เป็นงานที่ร่วมใจกัน สามัคคีธรรมกันหัวใจเดียวกัน สร้างอะไรขึ้นมาก่อนพี่น้องงานรับใช้ก็เหมือนกันนะครับงานรับใช้พระเจ้าเนี่ยบางทีโอเคเริ่มต้นจากตัวเรานั่นแหละก็คือเรามีภาระใจบางอย่างเรามีภารกิจชัดเจน ที่พระเจ้าให้กับเราแต่พี่น้องงานรับใช้พระเจ้าหลายครั้งต้องร่วมใจกันนะร่วมใจกันแล้วการร่วมใจเนี่ย เราต้องสร้างใจก่อนจะสร้างงานนะต้องเอาหัวใจเรามาสร้างใจก่อนนะครับในเวลาที่ผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำหลายคนอยากจะเห็นภารกิจบางอย่างสำเร็จเนี่ย ต้องเริ่มต้นให้ถูกต้องอย่าไปเริ่มต้นที่การสร้างงานอย่างเดียวสร้างหัวใจ ให้ได้นะสื่อสารให้ดี หล่อหลอมใจให้ดีให้เป็นหนึ่งเดียวกันก่อนนะเชิญชวนไม่ได้ใช้คำสั่งนะฮะให้พระเจ้าช่วยพูดให้ฟังถึงภารกิจถึงภาระใจที่เราเป็น และถ้าหัวใจเขาพร้อมแล้วเนี่ยทุกคนก็จะพูดบอกว่ามาให้เราช่วยกันทำงานนี้ให้สำเร็จ พี่น้องให้เราสร้างใจครับขอพระเจ้านำใจเรา ในเช้าวันนี้ให้เราสร้างใจก่อนที่จะเริ่มต้นสร้างงานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าอวยพรพี่น้องเรา ทุกคนที่นี่ที่เข้ามาฟังในเช้าวันนี้พระเจ้าหนุนน้ำใจ ที่เราจะมีใจเดียวกันให้แด่พระเจ้าเมื่อเราได้ยินภาระใจเมื่อเราพูดภาระใจ เมื่อเราเข้าใจภาระใจบางอย่างภารกิจบางเรื่อง ที่พระเจ้าประทานพระเจ้าช่วยให้เราตอบสนองพระเจ้าอย่างดี ให้เราตอบสนองในการเป็นคนงานของพระเจ้าที่เข้ามาร่วมใจกันเป็นทีมเดียวกัน เพื่อให้งานของพระองค์สำเร็จ พระองค์เจ้าขอช่วยที่เราเป็น หากเราเป็นผู้นำหากเราเป็นศิษยาบาลหากเราเป็นคนที่ต้องนำ มินิสทรีภารกิจในภารกิจของเราบางอย่าง พระเจ้าช่วยที่เราจะสร้างใจ คนของเราขึ้นให้มีหัวใจเพื่อพระเจ้าก่อนที่เราจะทำงาน หลายสิ่งหลายอย่าง นำมาทั้งหลายด้วยขอบพระคุณพระเจ้าอวยพรเราทุกคนด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอยากเชิญชวนพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook แล้วก็โซเชียลมีเดียของ CGN THAI นะครับในหลายๆช่องทางนะครับหากพี่น้องมีประเด็นที่อยากจะหนุนน้ำใจอยากจะคอมเมนต์อยากจะเสริมสร้างกันละกันสามารถที่จะคอมเมนต์พิมพ์เข้าไปอยู่ใต้คลิปนี้นะครับหากสิ่งนี้เป็นพระพรนะครับพี่น้องสามารถที่จะมีส่วนในการร่วมใจกันทางอธิษฐานเผื่อมีส่วนในการถวายทรัพย์เพื่อให้งานของพระเจ้ามีโอกาสขับเคลื่อนไปข้างหน้าร่วมกันกับทุกคนครับได้พรพี่น้องนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THai ขอบคุณครับ